ครับ มา ล็อก มันล็อก มีอะไรช่วยได้ไหม เฮ้ย อะไรอะ หมุนวาล์ว มันคืออะไร เตาหลอม คือเตาหลอม ถูกเชื่อมปิดสนิท โอเค โอ้ หยิบถ่านหิน อ๋อ เตาหลอม เอาหลอมหินได้ไหม เออ นี่ เพิ่ม อ๋อ เพิ่มไฟ เพิ่มไฟ โอเค เข้าใจแล้ว เริ่มเข้าใจแล้ว มา ชึบ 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 โอเค เอาแล้ว เอาแล้ว เริ่มแล้ว โอ้ my god no ดูครับ นี่ผมก็ใส่หินทุกหินเลยนะ อ๋อ แตกเลย ใส่ไปหิน ยังไม่เห็นระเบิดเลย โอเค โอ้ โอเค เอ๊ะมันถึงขีดแล้วใช่ไหม โอ้ my god ใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคน เริ่ม โอ้โห มันตันยังเนี่ย มันน่าจะตันแล้วนะ เอาหมุนวาล์วอ๋อ หมุนวาล์วได้แล้ว โอเค มาครับทุกคน ไปกันต่อ ว้าว นี่มันอะไรกันครับเนี่ย เหมือนจะเป็นทางรถไฟนะ ว้าว นี่มันห้องอะไรกันเนี่ย ดูมันลึกลับไปหมดเลย โอ้ my gosh แมว โอเค อุ้ย ตรงนี้มีประตู เฮ้ย ไปได้ด้วย โอ้ อะไรกันอะแผ่นดินไหวเหรอ ไม่นะ นี่มันอะไรกันเนี่ย เอ๊ะนี่คืออะไร ช่างมัน เปิดไปประตู ว้าว ประตูแบบนี้ด้วย อ้าวล็อก ไปทางไหน อ๋อ ปิดปิด อันนี้ปิด ฮะ ประตูนี้มันแปลกๆนะ เปิดลองเปิดดูเลย เงี้ยว เจ้าแมว ว่าไง ฮะ ทำอะไรกันอะ เฮ้ย ถ่านพัง เจ้าแมว นี่มันหุ่นยนต์ใช่ไหม ว้าว นี่มันหุ่นยนต์ เราต้องเปลี่ยนฐานให้หุ่นยนต์ นี่มีหนังสือด้วย โอเคครับ ฮะ อะไรกันเนี่ย อ๋อ ต้นไม้ เป็นเอเลี่ยน เอเลี่ยนไปผสมกับปีศาจ ก็เลยเป็นเจ้าเด็กนั่นเลยเหรอ เจ้าเด็กนั่นมันไม่ใช่คนนะ เนี่ยมันเอเลี่ยน มันคือเอเลี่ยน เจ้าเด็กนั่นมันคือเอเลี่ยนกันนี่เอง เรารู้แล้ว โอ้ ตลับหมึก ยังไงถ่าน เอาถ่านไปให้เจ้าหุ่นยนต์กันดีกว่าครับทุกคน ไป let's go วู้ หุ่นยนต์มาแล้ว Hello ว่าไง robot โอเค พา robot ไปซ่อมแซม ไปซ่อมแซมที่ไหนอะจะไปรู้เหรอ โอเค มานี่นะเจ้า robot ฉันจะดูแลนายเอง ไม่ต้องห่วง โอเค ล็อก ไปซ่อมแซม ไปซ่อม ใช้สวิตช์ลองสับดู อ๋อ นี่ เปิดได้แล้ว ไปวันนี้กันดีกว่า robot โอเค มันก็ไม่เข้าดีกว่าเนาะ เราไปขึ้นข้างบนดีกว่า โอเคครับ ชึบชึบ ไปกันอย่างรวดเร็ว